Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนตำนานเคียวโกะ อี พี สาม กดติดตามไว้นะจะได้รู้ว่าเวลามีคลิปใหม่มา เอาล่ะเคียวโกะถึงแล้วและนี่ก็คือบ้านของเราต่อไปนี้ก็เป็นบ้านใหม่ของเคียวโกะนะ
แมว
อ๋อชอบเหรอดีดีดีก็ไม่มีอะไรมากยังไงก็ทำตัวตามสบายนะคิดเลยว่าเป็นบ้านของตัวเองเห็นโซฟาสีม่วงอ่อนนี่ไหมซื้อมาราคาเซ็ตละ สองหมื่น บาท
จะบอกทำไมเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครวะใครใครอยู่ในบ้านกูออกมาเดี๋ยวนี้เข้ามาได้ยังไงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้จักความโหดของลูกตะไก่ซะแล้ว
อาการหนักนะเนี่ย
ที่นี่อันตรายเคียวโกะไปอยู่บนโซฟาก่อนนะเอาฮึบ
เออ
รออยู่นั่นแหละเดี๋ยวขอจับขโมยก่อนเคนชิน
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอหัวขโมยเข้าผิดบ้านซะแล้ว
โหแค่ขโมยขึ้นบ้านต้องแปลงร่างเป็นแบทแมนเลยเหรอมันจะโหดไปไหมเนี่ย
ไม่ใช่แบทแมนนี่คือแบดบอยเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงใครวะต้องเป็นเสียงไอ้ขโมยคนเมื่อกี้แน่ๆใช่ไหมเคียวโกะได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วขโมย เคียวโกะเมื่อกี้เสียงเคียวโกะเหรอ
ใช่ค่ะเสียงเคียวโกะเองเคียวโกะพูดตั้งนานแล้ว
โอ้ยปวดหัวสงสัยช่วงนี้กูพักผ่อนน้อยไปหน่อย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูกูคือโกรน
ไอ้โกรนกูบอกว่าบ้านกูไม่ต้อนรับมึงไง
กูชงกาแฟมาให้
อุ้ยตายเพื่อนรักเชิญเข้ามาเลยครับ
ไม่เข้าใจมนุษย์คนนี้จริงๆ เฮ้ยโยงกูเปิดประตูไม่ได้ประตูมันล็อก
อ้าวประตูล็อกก็ปลดล็อกสิวะ
เออว่ะจริงของมึง โกรธมาแล้วจ้า
เฮ้ยประตูล็อกแล้วมึงเข้ามาได้ไงกูโทรแจ้งตำรวจก่อน
อ้าวก็มึงบอกให้กูปลดล็อกเข้ามาเอง
นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมึงสะเดาะกลอนเข้ามาได้ยังไงกูล็อกไว้อย่างแน่นหนา
แล้วมึงใช้อะไรล็อก
หนังยางกูเอาพันๆไว้รอบประตู
มึงเป็นแบทแมนอยู่แล้วโทรหาตำรวจทำไมวะ
ก็นี่มันตอนกลางวันข้าทำงานเฉพาะตอนกลางคืน
แต่หมู่บ้านเราไม่มีตำรวจนะ
เฮ้ยเออวะทำไงดีวะ
ไม่ต้องทำงานทั้งนั้นอ่ะอ่ะนี่กาแฟ
อ่ะเฮือขอดมดูก่อนมึงชงสูตรไหนเนี่ย
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
นั่นมันสูตรปุ๋ย
ก็กาแฟสิบห้าน้ำตาลสิบห้าผงชูรสสิบห้า
ตายแล้วอย่างละสิบห้าช้อนแถมใส่ผงชูรสด้วยชงกาแฟไม่เป็นละโกน
เป็นดิสูตรนี้ไอ้ขาวเป็นคนให้มาเลยนะ
โอ้โหสูตรไอ้ขาวเก็บไว้กินเองเหอะ
กินไปแล้วดูหัวกูสิ
เฮ้ยมึงกลับไปเลยหมดประโยชน์กับกูแล้ว
กูไม่กลับกูไม่ได้มาหามึง
อ้าวมาบ้านกูไม่ได้มาหากูแล้วมาหาใครอ่ะ
ก็คนที่มึงก็รู้ว่าใคร เมียว
กูไม่รู้เอองั้นก็พอดีเลยมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยกูรู้สึกแบบว่าเพลียๆหูแว่วอ่ะบางครั้งถึงขั้นรู้สึกเหมือนว่าเคียวโกะพูดเลย
เฮ้ยโยงเอาหูมาใกล้ๆหน่อยเฮ้ยใกล้ไปไหมวะ
อย่าหนี ฟู
เป่าหูกูทำไมเนี่ย
จะได้ได้ยินชัดขึ้นอะมีอะไรก็เล่ามา
เออเออคืองี้โยงกูว่าเคียวโกะเป็นแมวผีถ้ามึงเอามาเลี้ยงน่ะมันจะอันตรายต่อบ้านมึง
ฮะจริงเหรอ
เออจริงไม่งั้นมึงอาจจะโดนคำสาปนะโยงเพราะงั้นเอามาให้กูเลี้ยงเหอะ ตกลงไหมเพื่อน
เฮ้ยโกรนประตูอยู่ข้างหลัง
ทำไมเหรอ
ออกไปจากบ้านกูซะ
ว่าไม่สำเร็จ ซุบซิบอะไรกันน่าสงสัยก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูกูคือจอร์จขาวและกล้าม
มาทีละสามคนเลยเหรอไอ้โกรนมึงชวนพวกมันมาเหรอ
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่
ไม่ปฏิเสธ
โอ้ยเวรกรรมทำไมวุ่นวายจังวะบ้านเรา
โอ้โหนี่มันหนังยางนี่หว่าไอโยงมันเอาหนังยางมาพันประตูไว้ทำไมวะเห็นไหมโยงใครๆก็สงสัย
เอากูก็เข้าใจผิดนึกว่ายางแข็งแกร่งกว่าเหล็ก
ไปเอามาจากไหน
จากการ์ตูนเรื่องวันพีซ
เฮ้ยโยงเอ้ยอาอาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
เดี๋ยวกูเป็นเจ้าของบ้าน เฮ้ยพวกเองมาทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะ
มาดูแมวไอ้โกรนบอกว่าเองมีแมวใหม่มาเลี้ยง
แมวใหม่อะไรล่ะแมวตัวแรกของชีวิตเนี่ย
แมวตัวแรกของชีวิตโอ้ยหวั่นไหวพวกข้าก็เลยอยากมาดูไงเฮ้ยน่ารักดีนะเนี่ยโยงเห็นไหมเรามึงดีใจทำไมเนี่ยโกรนแต่ไม่ได้มามือเปล่านะนี่ข้าทำอาหารแมวมาฝาก
เอาไอ้ขาวเองเปิดร้านอาหารคนไม่ใช่เหรอ
ทำได้หมดนั่นแหละมันก็สูตรเดียวกัน งั้นแปลว่าที่ผ่านมาลูกค้าร้านมึงกินอาหารแมวเหรอมันก็สูตรเดียวกันน่ะ มามาแมวน้อยเคียวโกะมากินข้าวเร็ว
ซัมเมอร์ซอนคิก
ไอโยงทำอะไร
มึงจะฆ่าแมวกูเหรอไอ้ขาว
โหโยงมึงทำลายน้ำใจกูมากกูจะไปฆ่าแมวมึงได้ยังไงเฮ้ยอาหารเข้าปากครอก เฮ้ยโกรนไอ้โกรนไม่หายใจพวกเราไอ้โกรนตายแล้ว
นั่นไงไอ้ขาวมึงเห็นไหมอ่าร้านมึงใครกินก็ตายนี่ดีนะเคียวโกะยังไม่ได้กิน
ไม่ใช่หรอกข้าว่ามันตกใจตาย
อาหารเองนั่นแหละ
ทำไมรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้มันเถื่อนจังเฮ้ยเราสัมผัสได้ว่าปีศาจจระเข้อยู่ไม่ไกลนี้ดีละต้องส่งกระแสจิตเรียก
อ่ะถ้าไม่มีอะไรกันแล้วก็ออกไปจากบ้านข้าสักทีเหอะ
จะออกได้ยังไงยังไม่ได้เล่นแมวเลย
ไอ้โกรนมันก็ตายไปแล้วเอามันไปจัดงานศพให้เรียบร้อย
เดี๋ยวมันก็ฟื้นอืมทำไมรู้สึกถึงคลื่นวิญญาณประหลาดประหลาดเฮ้ยโยงข้าได้กลิ่นอายปีศาจในห้องนี้ได้กลิ่นตั้งแต่เข้ามาเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย
มันเป็นกลิ่นแบบไหนว่ากลิ่นไอปีศาจเนี่ย
ก็นุ่มละมุนลึกลับ
เออยิ่งพูดยิ่งงง
สรุปง่ายๆก็คือในบ้านมึงเนี่ยมีปีศาจนะโยง
ปีศาจเหรอไอ้กล้ามไงไอ้กล้ามมาเป็นมนุษย์หมาป่า
เอออาจจะเป็นกลิ่นข้าเองไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าว่ะเพราะว่าไอ้แฮนซัมมาทำกระจกแตกเฮ้ยไม่ใช่นะเพื่อนกลิ่นของไอ้กล้ามข้าจำได้แต่ว่ากลิ่นนี้มันไม่ใช่อ่ะกลิ่นแมวเองเปล่าแมวเองเป็นปีศาจหรือเปล่า เฮ้ยดูเหมือนจะพูดเล่นนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็พูดถูกหรือว่าผู้ชายคนนี้มีสัมผัสทางวิญญาณทำไงดีล่ะ
จอร์จมึงพูดอะไรของมึงเคียวโกะน่ารักขนาดนี้จะเป็นปีศาจได้ยังไงจริงไหมจ้าเคียวโกะ
จริงค่ะ
พวกมึงได้ยินไหมเสียงขโมยขึ้นบ้านกู
อ้าวรอเสียงขโมยหรอกเหรอแต่กูว่าเสียงแมวนะโย่งไหนลองถามแมวอีกทีดิ
ถามว่าอะไร
ก็ถามว่ามันเป็นปีศาจหรือเปล่า
โอ้โหอาการหนักนะพวกมึงเนี่ยเคียวโกะพวกมันสงสัยว่าเธอเป็นปีศาจหรือเปล่า
เปล่าค่ะเคียวโกะเป็นแมวธรรมดา
นั่นไงพวกมึงได้ยินชัดไหมเคียวโกะเป็นแมวธรรมดา
ไอโยงแมวธรรมดาเขาไม่พูดกันหรอกนะแต่แมวเองพูดได้
เผลอเจอเคียวโกะเคียวโกะพูดได้ไหม
พูดไม่ได้ค่ะ
ได้ยินหรือยังเคียวโกะพูดไม่ได้
ไอโยงกูว่ามึงต้องไปนอนพักสักสองสามวันดูเหมือนว่าจะปกปิดความจริงได้อีกเพียงไม่นานอีกอย่างปีศาจจระเข้ก็ใกล้จะมาถึงแล้วงั้นก็เปิดเผยตัวจริงไปเลยแล้วกันประกาศ
เฮ้ยทุกคนอยู่ในความสงบเคียวโกะจะประกาศ
ในหัวเองนี่ไม่มีความสงสัยอะไรมั่งเลยเหรอโยง
ก็สงสัยไงสงสัยว่าจะประกาศอะไร
โอ้ยเดี๋ยวพอคุยกันเสร็จเองไปนอนด่วนเลยนะ
อ่ะเคียวโกะมีอะไรเหรอเหลามาเลย
ตั้งใจฟังให้ดีล่ะความจริงก็เป็นอย่างที่คนชื่อจอร์จพูดนั่นแหละ
ฮะเป็นอย่างที่จอร์จพูดเฮ้ยจอร์จเมื่อกี้เองพูดอะไร
สระแนวตะแนวตะแนวตะแนว
อ้าวเครื่องรวนไปซะละ
จริงๆแล้วข้าก็คือปีศาจ
ปีศาจอะไร
ก็ปีศาจแมวไงและร่างนี้ก็ไม่ใช่ร่างจริงของข้า
ไม่ใช่ร่างจริงเหรอ
ใช่แล้วข้าก็แค่จำแลงร่างให้มาดูน่ารักน่ารักพวกเจ้าจะได้ไม่ผิดสังเกตแต่ร่างจริงของข้านั้นน่ากลัวยิ่งนักเป็นถึงองครักษ์ของราชาปีศาจองครักษ์ราชาปีศาจเฮ้ยพวกเราควรจะเพ่นตอนนี้เลยดีไหม
อย่าเพิ่งไปมาแล้วต้องอยู่ให้จบ
เอาเมื่อกี้ยังไล่อยู่เลยเฮ้ยโย่งพูดถูกต้องอยู่ให้จบข้าก็อยากจะเห็นเฮ้ยงั้นเองอยู่กับโย่งสองคนนะจอร์จพวกข้าจะกลับไปก่อนถ้ากลับก่อนกูทวงตังค์ อยู่ก็อยู่เอาละข้าจะคืนร่างเดิมแล้ว
เฮ้ยลูกโป่งสวรรค์
เป็นไงล่ะและนี่ก็คือร่างที่แท้จริงของปีศาจแมวไม่มีความน่ารักหลงเหลืออีกต่อไปเซ็กซี่นางฟ้า กูสายตาสั้นน่ะ เป็นไงล่ะเจ้ามนุษย์ชื่อโย่งอ้าปากค้างเลยเชียวรู้สึกผิดหวังไหมล่ะ
เคียวโกะ
เสียใจด้วยนะข้าไม่ใช่แมวอย่างที่เจ้าอยากได้หรอก
ต่างจากเดิมตรงไหนวะ
ฮะหมายความว่าไง
ก็น่ารักเหมือนเดิมแมวก็คือแมว
พวกเราพามันไปนอนเถอะเจ้าเข้าใจไหมเนี่ยข้าคือปีศาจแมว เฮ้ยอะไรคิดจะทำอะไร
ก็น่าเอ็นดูเหมือนเดิมนะ
หา
มามามาลูบหัวจะแมวปีศาจหรือแมวเปรตก็ช่างเหอะยังไงก็น่ารักในสายตาฉันอยู่ดี
ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยโยงมีคนระเบิดหน้าบ้านมึงใช่เลยใครวะ ฮะหรือว่า ปีศาจแมวข้ามาแล้วเว้ยพวกเราจะกินมนุษย์ให้หมดโลก ปีศาจจระเข้
ปีศาจจระเข้เหรอแล้วมันมานี่ได้ไงอ่ะ